ในปัจจุบันนะ มหาวิทยาลัยเนี่ยเราต้องปรับตัวนะเพื่อให้ทันกับเทคโนโลยีที่มันก้าวไป ตลอดเวลานะครับเหมือนกับที่ท่านผู้จัดการทั่วไปได้กล่าวแล้วว่า เทคโนโลยีใน ยุคปัจจุบันเนี่ยมันก้าวกระโดดแบบ exponential เลยเพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยต้องปรับหลักสูตรและก็ต้องปรับการสอนของนิสิตเนี่ยนะให้มันทันสมัย ก็เราเนี่ยได้ทำหลายๆนะ ขั้นตอนในการปรับหลักสูตรอย่างเช่น นิสิตที่จะไป ทำงานเนี่ยนะจะต้องเรียนรู้นวัตกรรมอะไรใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันและก็ที่สำคัญนะครับเราก็พยายามที่จะปรับหลักสูตรเนี่ยให้เป็นไปตามความต้องการ หรือว่าเป็นไปตามโจทย์ที่ผู้ผลิตต้องการนะตามที่ท่านคณบดีได้กล่าวไว้เมื่อตะกี้นี้นั่นก็คือ เราจะทำคล้ายๆกับหลักสูตรร่วมว่า บริษัทต้องการบุคลากรแบบไหนต้องการให้ เด็กของเราเนี่ยเรียนรู้อะไร ไปก่อนนะก่อนที่จะไปทำงานจริงไม่ต้องไปเริ่มปรับตัวใหม่ตอนที่ไปทำงานเพราะฉะนั้น หลักสูตรใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นการคล้ายๆกับร่วมกันพัฒนาเลยนะระหว่างมหาวิทยาลัยกับผู้ประกอบการนะครับเด็กก็จะได้เรียนในเรื่องของวิชาการกับประสบการณ์ที่มาโจทย์ที่มาจากบริษัทก็คือได้ พัฒนาตัวเองอย่างจริงจัง เมื่อจบไปแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะไปทำงานได้เลยโดยตรงครับโครงการก็คือทางบริษัทเนี่ยต้องการบุคลากรที่ มีความสามารถนะในการที่จะไป ทำงานให้กับบริษัทหรือว่าไปทำงานกับให้กับสังคมเนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้ เอ็ม โอ ยู คราวนี้ถือว่าเป็นการปฏิบัติงานจริงเลยนะครับก็ แบบที่ท่านหัวหน้าภาคได้ พูดไปเมื่อกี้นะครับโจทย์ต่างๆนะที่ทางบริษัทต้องการเนี่ยจะถูกถ่ายทอดมาถึงนิสิตโดยตรงว่า เออบริษัทต้องการบุคลากรแบบไหนต้องการเด็กมีความรู้อย่างไรเพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็จะพยายามผลิตเด็กให้เป็นไปตามต้องการของตลาดนะครับและตัวเด็กเองเนี่ยก็จะรู้ว่าบริษัทเขาต้องการคนแบบไหนเพราะฉะนั้นเด็กที่สนใจเขาก็จะมาทางสายนี้เลยครับ
ตามที่กล่าวไปแล้วครับ การที่ท่านนิการบอกการสร้างคนในปัจจุบันนะครับ เราต้องร่วมสร้างกับอุตสาหกรรมนะครับ ต้องมีการ co-create คือร่วมมือกันสร้าง co-design คือร่วมมือกันออกแบบหลักสูตร แล้วก็ co-teach ก็คือการที่เราร่วมมือกันสอนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราเลยจะต้องสร้างให้ตอบโจทย์ตรงเป้านะครับ ก็คือนิสิตสามารถจบการศึกษาแล้วทำงานกับบริษัทได้ทันที การดึงอุตสาหกรรมมาร่วมกันก็คือดึงอุตสาหกรรมเข้ามาในห้องเรียนเลยนะครับ สามารถเชื่อมต่อด้วยโลกยุคปัจจุบันนะครับ อันนี้คือสิ่งที่จะเป็นคอนเซปต์ใหม่ในการเรียนการสอนในปัจจุบันของคณะครับ การยกระดับเนี่ยก็คือตามที่ท่านผู้จัดการนะครับ ก็คือท่านผู้บริหารของบริษัท เม็กเท็ค บอกแล้วนะครับว่าการเรียนในสมัยก่อนเนี่ยเรามองไม่เห็นภาพ แต่ปัจจุบันเนี่ยการที่มี MEKTEC Classroom Smart Classroom เนี่ยเราให้นิสิตได้เห็นภาพจริงในอุตสาหกรรมได้เลย แล้วก็สามารถเขาเรียกว่า ตอบโจทย์ เพราะว่าการเห็นภาพเนี่ยมันเป็นสิ่งของความเข้าใจ และจริงๆแล้วความเข้าใจและบุคลากรเนี่ยความรู้เนี่ยสำคัญที่สุด ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีจะแตกต่างไปมาก แต่ถ้าเกิดคนยังไม่มีความเข้าใจ เราก็ไม่สามารถใช้เทคโนโลยีได้อย่างถูกต้องนะครับ Classroom Smart Classroom เนี่ยจะช่วยให้นิสิตมีความเข้าใจและเห็นภาพแล้วก็เข้าใจลึกซึ้ง แล้วก็สามารถต่อยอดในเทคโนโลยีที่สูงขึ้นไปได้นะครับก็นี้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์จริงๆครับ มีเป้าหมายอย่างที่บอกนะครับว่าเราจะสร้างคนที่เป็น Future Craft Engineering ที่สามารถทำงานในความซับซ้อน ที่สามารถยืนหยัดแม้ แต่จะมีสถานการณ์เป็นเช่นไร เราก็สามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ แล้วก็เราจะสร้าง community ที่สำคัญของวิศวกรที่มีความร่วมมือกันนะครับ ดังนั้นสิ่งที่จะตอบโจทย์ก็คือว่าการที่ภาควิชาต่างๆ โดยเฉพาะภาควิชาเครื่องกลเนี่ยก็อาจจะรวมกับภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ มีการบูรณาการกันรวมกับหลาย ๆ ภาค ไม่ใช่ว่ารวมกันกับอุตสาหกรรมอย่างเดียวเท่านั้น แต่การบูรณาการร่วมกันในการเรียนที่มีความข้ามศาสตร์มีความหลากหลายเนี่ยจะทำให้นิสิตที่จบไปจากเราเนี่ยทำงานในอนาคตได้อย่างแท้จริงนะครับ
อย่างที่จุดเริ่มต้นเราเรามี ประสงค์ที่อยากจะ หาความร่วมมือในการพัฒนา ทั้งทางบริษัทกับทางองค์กรเนี่ยอันนี้โจทย์ที่เรามีนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ที่ได้กล่าวมาข้างต้นไปแล้วนะครับเราก็ มาปรึกษากับทางอาจารย์ทางมหาวิทยาลัยเกษตรซึ่งเราก็พบว่าทางมหาวิทยาลัยเกษตรเนี่ยมีความพร้อมในทางด้านบุคลากรนะครับทั้งความพร้อมในเรื่องของสภาพแวดล้อมเรื่องของห้องแลบอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็เราก็เชื่อมั่นว่านะครับว่า ความร่วมมือที่เราคิดว่าจากการบรรลุวัตถุประสงค์ของเราในข้างหน้าเนี่ยน่าจะประสบความสำเร็จได้ ผลลัพธ์ที่เกิดจริงหน้างานคือ เราความคือว่าคือคือเรามีความคอนเซ็ปต์หนึ่งว่าเราอยากจะเห็นเป็นเทคโนโลยีจากการเรียนจริงจากห้องเรียนจริงเนี่ย มันเกิดการเชื่อมโยงระหว่าง ดังนั้น MEKTEC Classroom เนี่ย ผมเชื่อได้ว่ามันจะเป็นประตูเชื่อมนะครับจากคำว่าเทคโนโลยีจริงกับการเรียนรู้จริง แล้วเราก็ได้ได้เรียนเชิญอาจารย์ไป ดูหน้างานจริงว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ย มันมันจะพัฒนาและมันจะเกิดผลลัพธ์อย่างเป็นรูปธรรมได้จริงใช่ไหมตอนนี้ เราเราก็เชื่อมั่นว่าสิ่งเหล่านี้มันจะต้องเกิดผลลัพธ์ได้จริงเชื่อได้เลยครับว่าถ้าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมมีผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นสำเร็จจริงนะฮะอันดับแรกคือการขยายสู่ในรายการผลิตอื่นนะครับเราขยายไปแน่นอน แล้วก็ในกลุ่มบริษัทเม็กเท็คเนี่ยเราเป็น worldwide นะเราสามารถที่จะนำไป present นำสามารถที่จะไป เผยแพร่ให้กับกลุ่มบริษัทองค์กรได้หมดนะฮะก็จะเป็นทั้งทางภาคยุโรปทั้งภาคจีนทั้งภาคอื่น เรามีเป็น global engineering เราไปเผยแพร่เขาได้หมดเพราะฉะนั้นก็เชื่อได้อีกอันหนึ่งว่ามันจะเป็นการช่วยกันยกระดับนะครับวิศวกรไทยในการพัฒนาอุตสาหกรรมให้มันมีความก้าวหน้ามากขึ้น
ท่านคณบดีนะของคณะวิศวกรรมศาสตร์และก็ทาง บริษัทเม็กเท็คนะซึ่งเป็นคนที่เอาโจทย์มานะครับ ได้ฟังทั้งสองท่านนะก็ดีใจและก็ชอบตรงที่ว่าการเรียนเรานี่คงไม่ได้เรียนจากตำราแล้วนะนั่นก็คือเนี่ยเห็นภาพเลยรายการผลิตนะ เมื่อกี้ที่ได้กล่าวไปว่าตอนเนี้ยการผลิตอะไรก็แล้วแต่มันใช้คอมพิวเตอร์หมดแล้วเครื่องไม้เครื่องมือเป็น automation หมดแต่เราต้องผลิตบุคลากรไปคุมเครื่องพวกนี้ได้เพราะฉะนั้นนะครับลายผลิตพวกนี้เด็กได้เห็นจริงอาจารย์ได้เห็นจริงนะบริษัทกล้าที่จะมาโชว์เพราะว่าเราเป็นสถาบันการศึกษานะเพราะฉะนั้นมาช่วยกันนะแล้วก็ปรับปรุงเพื่อผลิตเด็กของเราเนี่ยให้เข้าใจว่าเขาควรจะรู้อะไรนะและทำอะไรเป็นก่อนที่จะไปทำงานในภาคอุตสาหกรรมนะครับก็ต้องขอขอบคุณทั้ง ท่านคณบดีนะและก็ทางบริษัทครั้งหนึ่งที่ทำให้โครงการดีๆแบบนี้นะครับเพื่อผลิตบัณฑิตนะออกไปรับใช้สังคมอย่างตรงเป้าหมายนะครับแล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อไปครับขอบคุณมากครับ